รายงานจากสื่อท้องถิ่นและสำนักข่าวนานาชาติระบุว่า เฮลิคอปเตอร์ของอิหร่านกำลังเคลื่อนกำลังเข้าใกล้เขตน่านฟ้าของอิสราเอล ซึ่งกองทัพอิสราเอลได้ตรวจจับผ่านระบบเรดาร์ทันที การตอบสนองเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อกองทัพอากาศของอิสราเอลสั่งยิงขีปนาวุธจากภาคพื้นดินและยังส่งเครื่องบินรบขึ้นสกัดกั้น ผลลัพธ์คือเฮลิคอปเตอร์โจมตีหลายลำถูกทำลายกลางอากาศ แสงไฟสว่างไสวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนกลายเป็นภาพที่โลกต้องจดจำ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารระบุว่านี่คือสัญญาณการยกระดับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านเข้าสู่จุดอันตรายที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา การปะทะในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การโจมตีเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นการแสดงศักยภาพด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่อิสราเอลต้องการเตือนให้อิหร่านรู้ว่า ทุกการเคลื่อนไหวจะถูกตอบโต้ด้วยกำลังที่หนักหน่วง จากข้อมูลเบื้องต้นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกยิงตกเป็นรุ่นที่มีศักยภาพสูง ใช้สำหรับการโจมตีภาคพื้นดินและสนับสนุนทางยุทธวิธี ซึ่งแต่ละลำบรรทุกนักบินและเจ้าหน้าที่ทางทหารของอิหร่านเต็มกำลัง การสูญเสียครั้งนี้ถือว่าหนักหน่วงต่อกองทัพอิหร่าน ไม่เพียงแต่สูญเสียยุทโธปกรณ์ราคาแพง แต่ยังสูญเสียบุคลากรทางทหารชั้นยอดที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น แหล่งข่าวในอิสราเอลยืนยันว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการป้องกันตัวที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะอิหร่านได้ส่งกำลังทางอากาศที่มีลักษณะคุกคามเข้ามาใกล้น่านฟ้าของอิสราเอล หากไม่ตอบโต้ทันทีอาจทำให้เกิดการโจมตีในดินแดนของตนเองได้ กองทัพอิสราเอลจึงตัดสินใจใช้กำลังเต็มรูปแบบในการสกัดกั้น ด้านอิหร่านเองยังไม่ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ แต่สื่อท้องถิ่นของอิหร่านเริ่มรายงานถึงการสูญเสียนี้และชี้ว่านี่คือการรุกรานที่ยอมรับไม่ได้ กระแสความโกรธเกรี้ยวในสังคมอิหร่านกำลังเพิ่มสูงขึ้น และมีแนวโน้มว่าอิหร่านจะตอบโต้กลับด้วยการโจมตีรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิงขีปนาวุธการโจมตีไซเบอร์ หรือการสนับสนุนกองกำลังพันธมิตรในภูมิภาคเพื่อสร้างแรงกดดันต่ออิสราเอล บรรดาผู้นำโลกต่างออกมาแสดงความกังวลต่อสถานการณ์นี้ หลายประเทศเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการปะทะและหันมาเจรจา เพราะหากสถานการณ์ลุกลามไปมากกว่านี้อาจนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบในตะวันออกกลาง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจโลกและความมั่นคงทางพลังงานทันที ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นทันทีหลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ เพราะความกังวลว่าจะเกิดการปิดเส้นทางการขนส่งพลังงานในภูมิภาคอ่าวเปอร์เซีย ภาพเหตุการณ์ที่แพร่กระจายผ่านโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นชัดเจนถึงความโกลาหลบนท้องฟ้า เฮลิคอปเตอร์อิหร่านลำหนึ่งถูกขีปนาวุธโจมตีจนระเบิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวได้ยินไปไกลหลายกิโลเมตร ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนถูกเปลี่ยนให้สว่างไสวราวกับกลางวัน ความรู้สึกหวาดกลัวปกคลุมทั้งพื้นที่ นักวิเคราะห์บางคนชี้ว่านี่อาจเป็นการวางแผนของอิหร่านที่ต้องการทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นหายนะอิสราเอลแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการตรวจจับและทำลายภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนของตนเอง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการยั่วยุให้อิหร่านต้องหาทางล้างแค้น เสียงเรียกร้องให้มีการประชุมฉุกเฉินของสหประชาชาติดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาทางหยุดยั้งวิกฤตการณ์นี้ก่อนที่จะลุกลามเกินควบคุม หลายฝ่ายหวังว่าการทูตยังพอมีพื้นที่ให้แก้ไข แต่ความเป็นจริงคือความไม่ไว้วางใจที่สะสมมานานระหว่างสองชาตินี้อาจทำให้การเจรจาเป็นไปได้ยาก บรรยากาศภายในอิสราเอลหลังการยิงตกเฮลิคอปเตอร์อิหร่านเต็มไปด้วยความระแวดระวัง กองทัพเพิ่มระดับการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุด หน่วยต่อต้านขีปนาวุธไอออนโดมถูกสั่งให้ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เมืองใหญ่หลายแห่งมีการซ้อมอพยพประชาชน เพื่อในกรณีที่อิหร่านตอบโต้กลับด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล ในอีกด้านหนึ่งบทวิเคราะห์จากตะวันตกมองว่าความขัดแย้งครั้งนี้อาจไม่หยุดเพียงแค่การปะทะทางอากาศ แต่จะลุกลามเข้าสู่สงครามตัวแทนในหลายพื้นที่ เช่นซีเรียเลบานอน และฉนวนกาซา ซึ่งต่างก็มีเครือข่ายกองกำลังที่อิหร่านสนับสนุนอยู่ หากสถานการณ์บานปลายอิสราเอลอาจต้องเผชิญกับการโจมตีจากหลายทิศทางพร้อมกัน ความเคลื่อนไหวของกองทัพสหรัฐอเมริกายังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะสหรัฐเป็นพันธมิตรหลักของอิสราเอล หากอิหร่านเลือกตอบโต้ด้วยการโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาค สถานการณ์จะยิ่งรุนแรงและอาจนำไปสู่สงครามระดับภูมิภาคที่ดึงหลายประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง ในขณะที่ผู้คนทั่วโลกต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์ด้วยความตื่นตระหนก หลายฝ่ายเตือนว่านี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของตะวันออกกลางในรอบหลายสิบปี ทุกการตัดสินใจของผู้นำทั้งสองชาติในช่วงเวลานี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของภูมิภาค และอาจเปลี่ยนโฉมหน้าความมั่นคงโลกไปตลอดกาล สิ่งที่เกิดขึ้นกับการยิงเฮลิคอปเตอร์อิหร่านตกครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นข่าวด่วนที่โลกต้องจับตามอง แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนให้เห็นถึงความเปราะบางของสันติภาพในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง การปะทะเพียงครั้งเดียวสามารถกลายเป็นชนวนสงครามใหญ่ได้ในพริบตา โลกทั้งโลกจึงต้องภาวนาให้สถานการณ์นี้หยุดยั้งลงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป